อะไรคะ
หนูแกะอะไรคะ
หนูแกะชุดค่ะ
ว้าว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 ไหน อุ้ยเจมบอลไส้อะไรเด้อตอนนี้ พี่หลี
เธอจะใส่สีน้ำพูตีสาว
เดี๋ยวเจมบอลจะใส่นอนในเบิ้งค่ะมือนี้ล่ะ เจมไทย <laughs> เดี๋ยวเจมบอลจะใส่ให้ดูนะครับใครส่งมาไม่รู้แหละแต่ว่าเจมบอลยึดสีชมพู
อุ้ยน่ารัก
L100อีกแล้ว
ซีมาอยากได้กับฉันนะ
L100อีกแล้วสีสาว
แอลร้อยจ่าสาว ก็เป็นเซต ขอบคุณชุดนะคะจาก
โอ้คนละชุดพอดีเลย
น้องปลายฝนต้นหนาวน้องเป็นสองคนชื่อน้องปลายฝนและน้องต้นหนาว
ปลายฝนต้นหนาวของพี่เจมส์บอลล่ะครับ
เนี่ยคนละชุดของพี่สีชมพู
ของพี่สีชมพูเดี๋ยวจะใส่นอนให้ดูนะครับวันนี้รอติดตามชมได้เลย ฉันจะใส่ตัวนี้ละ <coughs>
หนูใส่เธอขอร้อง
บิลลี่อย่าตกใจเด้อ เพราะว่าอาจจะใส่ชุดนี้นอนทำ18บน ขาก็ข่วงดีเด้อ
รอ
อะไร อ่ะชุดพี่แม่
หนูนะ
สิว่าของหนูอย่าง
หนูใส่
มันมีสองชุดของหนูขายาว
ถ้าหนูใส่มันน่ารักมากเลยนะสีชมพูเนี่ย
พี่ใส่ก็น่ารักค่ะ
แบบน่ารักเออ
หน้าพี่หวานกว่าหน้าหนูอีก
นี่
เอามา
เอา
เดี๋ยวสิใส่นอนมันนี่ละ
อันนี้
กินข้าวแล้วนะครับ
ไม่อยากใส่เหรอคะ
ไม่ชอบมันมีนิ้วตรงต้น
เพิ่นซักแล้วด้วยนะนี่
ก็นั่นแหละก็จะใส่นอนไงสีชมพู
เฮ้ยบัวมีโอกาสได้ใส่หรอกเด้อ สีชมพูที่ห้องไฟฝัน
เพื่อใส่สีนั่นแหละมันยุ่มมันย้วยนั่น คือหนวดกิ๊บอม
มันเป็นแฟชั่นค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ